อ่ามีอะไรครับ อ่า ผู้ช่วย Coach ของชลบุรีครับ ไปมีปากเสียงกับเรเน่ครับ
ก็เป็นจักรพันธ์ปันปีนะครับ เกมในสนามก็เลยยังต้องรอนิดนึงก่อนครับ จังหวะ
นะครับ
จังหวะนี้ก็ยังไม่ให้เตะนะครับ
นะครับ เชิญ Coach ทั้งสองทีมครับขึ้นไปบนอัฒจันทร์นะครับ นี่ครับ นี่ครับเรเน่ ก็พยายามไปโวยครับ
ก็มีการ ไล่ Coach ทั้งสองฝั่งนะครับขึ้น ขึ้นบนอัฒจันทร์แล้วครับ จักรพันธ์ปันปีเป็นสตาฟ Coach ของชลบุรีนะครับ แล้วก็ Coach ใหญ่ของเมืองทองครับเรเน่เดอซาเยียนะครับ
ก็เกมมาดำเนินกันต่อครับ
เกมในสนามครับมันจะเบิร์ครับตรงนี้เปิด ธีรศิลป์ครับแหมจงเก็บตกได้ครับแล้วก็พยายามจะพลิกบอลโต้กลับแล้วครับธีรศิลป์ดังดา ตรงนี้สปีดมาเองนะครับแต่ว่า โดนภูริทัศน์ครับพยายามบังบอลอยู่ธีรศิลป์ครับพยายามจะ ให้เพื่อนครับไม่ได้ครับ โดนตัดบอลไม่ได้ครับแล้วบอลอยู่การครอบครองของทางด้านชลบุรี
มามีปัญหานะครับแฟนบอลครับ เข้ามาเจ้าเรื่องเลเน่ครับ เจ้าที่ตำรวจต้องเข้าไป จัดการนะครับ
ขณะที่เกมในสนามนี่ชลบุรียังพยายามจะเปิดเกมบุกนะครับ บุกไม่ได้ครับแล้วเจษฎานี่เตะบอลทิ้งไปก่อนครับ ธีรศิลป์เอาบอลลง อืมแล้วก็ชลบุรีสกัดบอลออกข้างครับเป็นลูกทุ่มของทางด้านเมืองทองครับ ปิยชาติครับจะเอาบอลมาทุ่มนะครับ
อ่าเกมการแข่งขันเอ่อเรียกว่า กำลังสนุกแล้วครับ ทั้งสองทีมนี่สู้ในสนามกันอย่างเต็มที่ครับ